เด็กๆพร้อมที่จะรับชมรับฟังนิทานหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนิทานนะครับ เรามารู้จักกับตัวละครกันก่อน ตัวละครตัวแรกนะครับ คือเด็กเลี้ยงแกะรับบทโดยคุณครูแก้ม เด็กๆตบมือครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับ จะเป็นฝูงแกะนะครับ แม่แกะนะครับ รับบทโดยคุณครูหญิงและคุณครูแบมนะครับ และลูกๆแกะรับบทโดยพี่ๆอนุบาล3/2ปรบมือครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับ พี่หมาป่านะครับ พี่หมาป่ารับบทโดยคุณครูกุ๊กกิ๊กครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับ น้องหมาป่านะครับ รับบทโดยคุณครูบุ๋ม และสองตัวละครนะครับ สุดท้ายเป็นฝาแฝดนะครับ ป้านิดป้าหน่อยนะครับ รับบทโดยคุณครูเจนและคุณครูฟิล์มครับ เด็กๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังนิทานได้แล้วครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง เขาได้รับหน้าที่ให้เลี้ยงแกะที่ท้ายหมู่บ้านทุกวัน และเขายังมีนิสัยที่ชอบพูดโกหก วันหนึ่ง เจ้าเด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเลี้ยงแกะที่เป็นประจำ จึงนึกคิดสนุก โอ้ ฉันเบื่อเหลือเกิน ฉันจะหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ ก็นึกคิดอยู่สักพัก จึงได้ตะโกนขึ้นอย่างเสียงดัง ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ หมาป่าจะมากินแกะของผม สองพี่น้องฝาแฝดป้านิดและป้าหน่อย ที่ทำไร่ทำสวนอยู่ไม่ไกลนัก ก็ได้ยินเสียงเข้าจึงได้คุยกัน
ป้าหน่อยป้าหน่อย เจ้าได้ยินเสียงเด็กตะโกนมาหรือเปล่า
ป้านิดพูด
ได้ยินได้ยิน งั้นเรารีบไปดูกันเถอะ
ป้าหน่อยรีบตอบกลับทันทีทั้งสองก็รีบวิ่งไปหาเจ้าเด็กเลี้ยงแกะพร้อมกับอาวุธเพื่อที่จะช่วยไล่หมาป่าแต่พอมาถึงก็พบเข้ากับเจ้าเด็กเลี้ยงแกะที่นั่งหัวเราะชอบใจอยู่ฮ่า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  พวกเจ้าโดนข้าแกล้งแล้วล่ะ ได้แกล้งคนนี่มันสนุกจริงๆเลย ป้านิดป้าหน่อยที่ได้ยินเสียงของเด็กเลี้ยงแกะพูดเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจจึงได้ต่อว่าเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ
นี่เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ เจ้าจะแกล้งพวกข้าแบบนี้ไม่ได้นะ
ป้านิดพูดทั้งสองก็ได้เดินกลับไปยังที่สวนของตัวเอง เวลาผ่านไปอีกสักพักเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ได้เบื่อหน่ายอีกครั้ง จึงได้นึกคิดสนุกทำอีกรอบ จึงได้ตะโกนขึ้นอย่างเสียงดังช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับหมาป่าจะมากินแกะของผมแล้วรอบนี้หมาป่ามาจริงๆช่วยด้วยครับ ป้านิดป้าหน่อยก็ได้ยินเสียงของเจ้าเด็กเลี้ยงแกะอีกครั้งจึงได้ปรึกษากัน
ป้าหน่อยป้าหน่อย เจ้าเด็กเลี้ยงแกะตะโกนขอความช่วยเหลือมาอีกแล้ว
ป้านิดพูด
ใช่ใช่ เรารีบไปดูกันเถอะได้ยินว่ารอบนี้หมาป่ามาจริงๆนี่
ป้าหน่อยรีบตอบทั้งสองเมื่อพูดคุยกันเสร็จก็รีบวิ่งไปหาเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ แต่พอมาถึงก็ได้พบกับเจ้าเด็กเลี้ยงแกะที่กำลังหัวเราะชอบใจอยู่เช่นเคยฮ่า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  เจ้าเด็กเลี้ยงแกะหัวเราะชอบใจฝั่งป้านิดป้าหน่อยก็รู้สึกโมโหที่โดนแกล้งอีกรอบ
เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ เจ้าจะแกล้งข้าแบบนี้อีกไม่ได้นะ ต่อไปถ้าหมาป่ามาจริงๆแล้วก็พวกฉันจะไม่มาช่วยเจ้าเลย
ป้าหน่อยพูดด้วยน้ำเสียงที่โมโหทั้งสองจึงรีบเดินกลับไปยังที่สวนของตัวเอง จากนั้นเอง ก็มีหมาป่าผู้หิวโหยสองตัวได้เดินเข้ามาพบเจอกับเจ้าฝูงแกะที่กำลังกินหญ้าอยู่จึงได้ปรึกษาพูดคุยกัน เจ้าน้องชายเจ้าเห็นแกะฝูงนั้นหรือเปล่า พี่หมาป่าถาม
เห็นสิพี่ชาย ผมกำลังหิวพอดีเลย ผมอยากกินแกะให้หมดทุกตัวเลย
เจ้าน้องชายหมาป่ารีบตอบงั้นเรารีบไปกินกันเถอะจาก นั้นทั้งสองก็รีบวิ่งมาหาฝูงแกะ เจ้าฝูงแกะเห็นหมาป่าวิ่งมาก็ตกอกตกใจวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ฝั่งเจ้าเด็กเลี้ยงแกะที่เห็นหมาป่าก็ตกใจตะโกนขอความช่วยเหลือช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับหมาป่ามันมากินแกะของผมแล้วช่วยด้วยครับช่วยด้วย ฝั่งเจ้าหมาป่าก็ไล่ตามแกะ จนสุดท้ายเจ้าหมาป่าก็จับแกะได้หนึ่งตัว ฮ่าฮ่าเจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกเดี๋ยวข้าจะเอาเจ้าไปซ่อนไว้ในหลุมก่อนแล้วข้าจะไปตามจับแกะที่เหลือ ฝั่งเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ยังตะโกนขอความช่วยเหลือไม่หายช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะของผมแล้ว ป้านิดป้าหน่อยที่ทำไร่ทำสวนอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงของเด็กเลี้ยงแกะก็ได้พูดคุยปรึกษากัน
ป้าหน่อยป้าหน่อย เจ้าเด็กเลี้ยงแกะนั่นตะโกนมาอีกแล้ว คราวนี้คงหลอกพวกเราอีกแน่ๆ
ป้านิดพูด
ใช่ใช่ คงแกล้งพวกเราเหมือนเดิมแหละเราอย่าไปสนใจเจ้าเด็กเลี้ยงแกะที่ชอบพูดโกหกคนนั้นเลยเรามาทำสวนของเราต่อกันเถอะ
ป้าหน่อยรีบพูดตอบฝั่งเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ได้แต่นั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจที่ดูแลแกะตัวเองไม่ได้ ฮือฮือ ฮือ ฉันไม่น่าไปแกล้งพวกเขาแบบนั้นเลยไม่มีใครมาช่วยฉันเลยฉันจะทำยังไงดีและตอนนี้แกะของฉันก็ไม่รู้วิ่งไปถึงไหนต่อไหนแล้วฉันจะทำยังไงดี จากนั้นป้านิดและป้าหน่อยก็ได้เดินทางกลับบ้านได้มาพบเข้ากับเจ้าเด็กเลี้ยงแกะที่กำลังร้องห่มร้องไห้อยู่จึงได้เข้าไปถาม
นี่เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเจ้าเป็นอะไรทำไมถึงได้มานั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจอยู่ตรงนี้
ป้าหน่อยถามด้วยความสงสัย
ก็หมาป่าน่ะสิ
มากินแกะของฉันหมดเลย ไม่รู้ฉันจะทำยังไงตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครมาช่วย เด็กเลี้ยงแกะรีบตอบคำถามของป้านิด
พวกเจ้า เล่นโกหกพวกข้าสักกี่ครั้งคราวนี้พวกข้าก็คงคิดว่าเจ้าแกล้งข้าอีกเช่นเคยน่ะสิพวกข้าเลยไม่มาช่วยเจ้า
ป้าหน่อยรีบบอกให้เด็กเลี้ยงแกะเข้าใจ ฮือฉันขอโทษจริงๆฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วต่อไปฉันจะไม่พูดโกหกอีกแล้วฉันขอโทษนะ ป้านิดป้าหน่อย ที่ได้ยินคำขอโทษของเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ได้ให้อภัยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะพร้อมทั้งชวนเจ้าเด็กเลี้ยงแกะกลับบ้านพร้อมกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหก ต่อเมื่อเราพูดความจริงสักเท่าไหร่ ก็จะไม่มีใครเชื่อ นะครับ นิทานเรื่องนี้ก็จบไปแล้ว เด็กๆ สนุกไหมครับ เด็กๆ นั่งลงครับ เด็กๆ นั่งลง